อย่ามาทำหน้า
สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกม Sonic Forces กันหน่อยดีกว่าฮะโอ้โหหน้าตาสีสันดูน่าเล่นมากเลยมียอดดาวน์โหลดถึง50 กว่าล้านดาวน์โหลดเลยนะครับมันต้องเจ๋งแน่ๆไปดูกันดีกว่าครับ อ๋อเป็นการดันสไลด์นะครับเดี๋ยว โอเค ก็ดันขึ้น ซ้ายขวาโอเค โอเคครับภาพสวยงามโอ้น่าเล่นโอ้ว่าแล้วไม่แปลกใจเลยครับที่ยอดดาวน์โหลดเยอะขนาดนี้ เกมนี้เจ๋งนะครับผม speed ไปนะครับโอ้โหโซนิกของเราเท่จริงๆนะฮะ โอ้โหนี่ผมชอบนะนึกถึงสมัยเด็กๆเลยนะเกมสำหรับเกมโซนิกนี้ โอ้ ไม่แปลกใจจริงๆครับทำไมคนถึงดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะ Winner ไปครับสำหรับอันนี้เป็นการทดลองเล่นนะครับผม มาเปิดกล่องกันหน่อยดีกว่าครับตัวละครของเราจำชื่อไม่ได้นะครับตอนนี้ เอาจริงๆรู้จักแต่โซนิก <laughs> เฮ้ยเจ๋งครับเกมนี้เจ๋งสนุกแน่นอนพัสกรมาครับชื่อมาชื่อต้องมาครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับผมลุยกันต่อดีกว่าก็ขอไปปิดเสียงมาสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะตีกันแล้วคน ท่านผู้ชม มันจะกวนใจเสียงนะครับมันจะตีไปตีกันมา อันนี้ได้เวลาลุยแล้วนะฮะผมไม่แน่ใจว่า โอเคน่าจะเป็นบอทนะครับมา โอ้ยออกตัวไปแล้วครับตอนนี้ เก็บเหรียญมาแล้วครับ อันนี้เอ้ย โอ้พูดเพลิน เอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ยมันยากครับมันยากกว่าตอนฝึกเยอะเลย มันยากกว่าตอนฝึกเยอะเลยเดี๋ยวผมขอเดี๋ยว นะโอเค เดี๋ยวนะเมื่อกี้สับสนนะครับ บุ้งเขาให้โอ้โห วัดสายตากันด้วยนะฮะเกมนี้ไหวพริบนะฮะ พอได้มาเล่นจริงๆแล้ว โอเคสวย โอเค เดี๋ยวยากเหมือนกันยากเหมือนกัน เฮ้ย ก็ด้านซ้ายเป็น ระยะทางนะครับโอเค โอ้มันมองยากนิดนึงนะมองยากนิดนึงสงสัยผมยังมือใหม่ด้วยแหละ แต่โดยรวมแล้วภาพสวยนะฮะเล่นง่าย เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วแวบแวบแวบ เดี๋ยวเรามารอดูเล่นกับ player ดีกว่านะครับน่าจะแบบเมามันกว่านี้ โอเคครับอันนี้เป็นหน้าต่างของเกมนะครับหน้าแรกของเกมเดี๋ยวมาค่อยๆดูกันดีกว่านะครับอันแรกน่าจะเป็นในส่วนของระบบแพ็ค การสนับสนุนตัวเกมแล้วกันนะครับ อันที่สองเป็น เหมือนเป็นรางวัลนะครับถ้วยรางวัลในการเล่นแล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆโอเค อันนี้เป็นหน้าหลักนะฮะชื่อด้านบนแล้วก็มีโฆษณา มีภารกิจนะครับนี่เอารับหน่อย อะไรครับ มันเป็นของคู่กันนะครับยิ่งเกมไหนมีแบบ quest เยอะๆนี่ก็เล่นกันเพลิดเพลินนะฮะ นี่ในส่วนของตัวละครครับว้าวรู้จักแต่โซนิกตัวละครเพียบเลยนะฮะ ตัวละครเพียบเลยนะฮะบอกได้เลยว่า เล่นกันไม่มีเบื่อแน่นอนนี่ตัวนี้คือใครครับ อัปเกรดได้ด้วยเฮ้ยอัปเกรดหน่อยดี มี skill ติดตัวด้วยนะครับ Illusion Boost นะฮะ อย่างเท่อย่างเท่ พระเอกสิครับเราต้องพระเอกอย่างเดียวนะครับ <laughs> มา บอทหรือเปล่าครับทำไมเหมือนที่หนึ่งเหมือนไม่ใช่บอทเลย แลดูถ้วยเขาเยอะๆนะครับ มา หนึ่ง let's go ลุยนะฮะลุยต่อวิ่งกันต่อยาวๆนะเฮ้ย player แน่นอน บอทไม่มากระโดดเล่นอย่างนี้หรอกผมว่านะ ตอนนี้เราขึ้นนำที่หนึ่งครับโหเริ่มคล่องแล้วครับ ด้านบนก็จะบอกว่าใครโดน item ของเราบ้างนะฮะ ปล่อยไปก่อนครับโอ้ยโอ้ยวิ่งไปโดนนะครับผม เห็นกับตาเฮ้ยนั่นแน่ โดนนำแล้วนะครับจังหวะนี้ ขอลูกไฟหน่อยเถอะขอลูกไฟหน่อยเถอะหมั่นเขี้ยวจริงๆเลยนะจังหวะนี้ขอลูกไฟหน่อย ไม่ได้ลูกไฟนะครับ นี่ไงบุกเข้าไปออกคนละเลน <laughs> โอ้จิตใจ วู้ฮู้ โอ้ยจังหวะนี้มันต้อง speed ต้องมาแล้วฮะ จังหวะนี้ speed ต้องมาแล้วครับโอ้ย โอ้โห มีเสียงตบมือป๊อแปะด้วย ที่สองไปนะครับนี่ผมไม่แน่ใจว่า player หรือเปล่านะ แต่ดูชื่อแล้วเขาแปลกๆ โอเคนะครับนี่ก็เป็นการปลดล็อกออกมานะครับอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนก็ เดี๋ยวนะเขาให้เราเลือกหรือเปล่า เอาไม่ใช่เหรอเดี๋ยวค่อยว่ากัน อุ้ยอย่าเผลอไปกดนะครับ <laughs> เปลี่ยนตัวกันหน่อยเปลี่ยนตัวกันหน่อยเปลี่ยนตัวกันหน่อยครับ นี่ ไปอีกสักหนึ่งตานะครับผม สำหรับใครที่สนใจเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้โหลดใต้คลิปนะฮะ โหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆเลยฮะ มาครับตาสุดท้ายของเราเดี๋ยวตั้งใจนิดนึงนะฮะโอ้โหตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เบียดกันมาเลยครับ ขอหน่อยดิ เอ้า เอามาแล้ว โอเค เฮ้ยทำไมเขาแรงจังอะ นี่ก็ player เหรอ อ้าวไม่รู้อะไรยังไงนะครับแต่เราขึ้นที่หนึ่งแล้วไปครับ หนึ่งน่าจะเป็นของเราครับจังหวะ กดเข้าไปแล้วครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยนะโอ้สนุกจริงๆสนุกจังๆนะครับมาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ